โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ก็พักนี้มีทำเผ่าของฝั่ง Blox Fruits หนักมาก แล้วก็มีในเรื่องของการเรียนเข้ามา ก็เลยทำให้เราแบบอัดคลิปช้าหน่อยนะฮะ <laughs> รู้สึกไม่ชินยังไงก็ไม่รู้ ไม่ได้เจอทุกคนนานมาก <laughs> สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับอัปเดตสองนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีอัปเดตแรกไปเนาะ ส่วนตัวอัปเดตแรกก็ผมก็ยังไม่ได้อัดคลิปมาลงเลย เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงอัปเดตสองกันเลยดีกว่า อัปเดตแรก เอ่อ ทุกคนน่าจะรู้ไปแล้ว โอเค ก่อนอื่นเลย ประเดิมเลยนะฮะ เปิดกล่องครับผม อัปเดตไฮกีฟนะฮะ เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย เอาเลย ได้ตัวใหญ่ไหม อ้าว อ๋อ ต้องรอก่อน แปดนาทียี่สิบแปดวินะครับ เพื่อที่จะเปิดกล่อง โอเค โอเค รอ แปด นาทีนะ เดี๋ยวอีก แปด นาทีข้างหน้าเราจะมาเปิดกล่องกันนะ ก็ระหว่างรอ แปด นาที เราไปดูกันดีกว่าว่าอัปเดตสองเรามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราได้มาอยู่กันใน Pet Simulator X Doodle World Update Part สอง แล้วนะฮะ Part สอง นั่นเอง Part สอง นี้จะมีในส่วนของ อืม ถ้ำปะ อ่า มีถ้ำ แล้วก็มีดินแดน fairy นะฮะ แล้วก็มีซาฟารี แล้วก็มี อ่า ป่า ดินแดนป่านะ เพิ่มเข้ามา อืม น่าจะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในโซนพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี Doodle Pet เพิ่มมาอีก ยี่สิบ ตัว ก็น่าจะเป็นสี่โซนนี้นะฮะ น่าจะโซนละห้าตัวนะ ประมาณนี้นะครับ มีตัวใหญ่ด้วย อันนี้น่าจะมาจากดินแดน fairy นะ อ่ะ น่าจะ fairy แหละ มันมีปีกครับผม ต่อไปไป อ๋อ นี่ไง เอาไข่ แบบว่าเปิด เปิดให้เปิดด้านหลังแล้ว อันสุดท้ายของอัปเดตด้านบนนะฮะ Giant Doodle Cave Cat นะฮะ เป็นกล่องสมบัติที่อยู่ในถ้ำ อืม จะมีให้ตีหรือเปล่า น่าจะมีให้ตี แล้วก็เก็บเหรียญ เก็บเหรียญได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของไททัน อ๋อ เป็นไททานิก เป็นไททานิกนะครับ แต่ว่าต้องซื้อจาก game shop ของ Big Game เท่านั้นนะครับ ถึงจะซื้อได้นะ อ๋อ น่าจะต้อง น่าจะซื้อไอตัวตุ๊กตาพวกนี้นะครับ แล้วก็จะได้ตัวด้านหลังมา มีสองสีให้เลือก แล้วก็มีปรับเปลี่ยนแน่นอนเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง บั๊กฟง บั๊กปิกนะครับ โอเค part สองทั้งหมดน่าจะมีเท่านี้นะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ไม่เหมือน part แรกที่เพิ่งอัพเข้ามา เรากลับมาอยู่กันในเกมกันดีกว่าว่า ข้างในมันมีอะไรรอเราอยู่นะฮะ ไอ้ที่อัปเดตใหม่เมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ผมก็เพิ่งมาดูเลยเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้เล่น Blox Fruits นะครับ ไม่ได้เข้ามาดูนานมากเลย เรามาดู ไหนดูซิโซนใหม่นะครับ โซนใหม่ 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 นี่ป้าข้างหลังนี้ นี่ไง โซนนี้หรือเปล่า Any second now นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเกมมันอะไร กลับมากันแล้วนะครับสำหรับเพจ Simulator X นะฮะ ก่อนหน้านี้เหมือนเซิร์ฟจะล่มไปประมาณหนึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับ คือผมแบบพยายามเข้าเซิร์ฟมาหนึ่งชั่วโมงอะแล้วแบบรอนานมากกว่าจะเข้าได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู โอโอ ไม่นะ นี่นะครับ โซนด้านหลัง เอาเป็นว่าตอนนี้ผมยังไปไม่ได้ ผมจะให้ เอ่อ ผมจะให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรต่อนะฮะ นี่ครับ เจ็ดจุดหนึ่ง เอ็ม จะเป็นเจ้ากล่องสีม่วงนะครับ แล้วก็ แปดจุดห้า มันจะเป็นกล่องสีส้มนะ ตามด้วย สี่สิบ เอ็ม แล้วก็ข้างหลังนู้นอีกนะฮะ หนึ่งร้อย เอ็ม เลยมั้ยน่ะ น่าจะ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ ก็คือ ฟาร์มกันแบบ อืม หลับตาครับ หลับหูหลับตาฟาร์มอะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เอาจริงๆแล้วอะโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไข่กันเลยดีกว่าที่เราได้จากเมื่อกี้นะครับ เปิดเลย อืม อืม เค็มตามระเบียบนะครับ โอเค อุ๊ย ฟาร์ม ฟาร์มช้ามากเลย อ้อ อีกเรื่องหนึ่ง อ่า สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ อ่า อันนี้ตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วนะ ก็คือเจ้าตัว loot box อะครับ ที่ได้จากการที่เราตีกล่องพวกเนี้ย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะฮะ มันจะมีกล่องกระเด็นออกมาจากการที่เราเคาะ อันนี้ไม่ใช่กล่องนะ มันจะเป็นกล่องอีกแบบนึง จะให้ดูเลยแล้วกัน นี่ครับ ก็คือเจ้ากล่องกล่องนี้นะ กล่องนี้นะ ไม่ใช่ถุงนะ อันนี้คือถุง อันนี้เป็นกล่องนะครับ ก็เจ้ากล่องนี้มีโอกาสที่จะออกเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ด้วยนะครับ สามสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เก้าสิบเก้านะครับ ก็คือยิ่งเรามี อ่า เลเวลของกล่องนี้เยอะเท่าไหร่ เรายิ่งจะมีโอกาสเยอะมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ สามสิบ จะเป็น very small นะครับ ก็คือมีโอกาสเล็กน้อย ต่อไปก็เป็น little more luck นะฮะ ก็เป็นระดับกลางนะฮะ แล้วอีกอันนึงไม่ใช่ระดับสูงนะครับ อีกอันนึงเป็นระดับที่แบบถัดจากกลางไปอีกนิดนึงนะฮะ เป็นระดับเลเวลเก้าสิบเก้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนเจ้าตัวนี้ ก็ทำให้เรามีโอกาสได้เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เพิ่มมากขึ้นอีก ผมไม่รู้นะว่ามันจะโผล่มายังไง ผมไม่เคยได้เลย โอเค โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยอะ <laughs> ไม่รู้สึกไม่ค่อยชินยังไงก็ไม่รู้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
ฮัลโหล ฮัลโหล test test คุณที่กำลังดูอยู่น่ะ ดูจนจบแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะ